บนเนื้อที่จำนวน สอง ไร่ พื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสานของบ้านนายสุรัตน์ธรรมขันธา เกษตรกรผู้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินำมาประกอบอาชีพ ด้วยความเป็นอยู่ที่พอเพียงและเรียบง่าย บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับหนึ่ง บ้านเขาตันหยง ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นบ้านของนายสุรัตน์ธรรมขันธา เกษตรกรผู้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า ยี่สิบห้า ปี นายสุรัตน์บอกว่าตนเองมีความรู้เรื่องการเกษตรไม่มากนัก จึงต้องลองผิดลองถูกมาโดยตลอด ประกอบกับการวิริยะอุตสาหะ จนประสบความสำเร็จจากอาชีพการเกษตร ทำให้ทุกวันนี้ครอบครัวของเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยังได้ให้ความรู้เรื่องการเกษตร และได้คัดเลือกพื้นที่ของตนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามพระราชดำริ และให้การสนับสนุนโรงเรือนเพาะเห็ดหนึ่งโรง ไก่พันธุ์ลูกผสมจำนวน สามสิบ ตัว ทุกวันนี้นายสุรัตน์ธรรมขันธาและภรรยาก็ยังปลูกผักสวนครัวอาทิแตงกวา พริก มะเขือ ถั่วฝักยาวและเลี้ยงปลาไว้บริโภคและจำหน่าย โดยจะส่งขายให้แม่ค้าในตลาด ซึ่งถือว่ามีรายได้เป็นที่น่าพอใจ จุนเจือครอบครัวด้วยความพอดีและความพอเพียง
ครับชีวิตครอบครัวดีขึ้นครับเพราะได้อยู่กับลูกกับเมียคือ ได้ทำทุกอย่างอยู่ที่บ้านครับ สบายมีความสุข
แม้ว่าการประกอบอาชีพการเกษตรจะมีรายได้ไม่มากนัก แต่ครอบครัวธรรมขันธาก็มีความสุข ที่ได้เลือกที่จะประกอบอาชีพการเกษตร ซึ่งถือเป็นอาชีพหลักของประเทศไทย บ่อยครั้งที่ใครๆขนานนามว่าเป็นเกษตรกรผู้มีความเป็นอยู่แบบพอเพียง ก็อดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้ กับอาชีพนี้ที่ตนรัก และสัญญาว่าจะทำความดีตอบแทนคุณของแผ่นดิน จะเดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยตลอดไป ปิยะต้องถือดีถ่ายภาพ ผลดาชูสิงห์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดนราธิวาสรายงาน